มีปัญหาการมองทั้งระยะไกลและระยะใกล้ แต่ไม่อยากใส่เลนส์สองชั้นหรือเลนส์โปรเกรสซีฟ เพราะชอบใส่แว่นมองไกล และอยากได้ความคมชัดในระยะไกลเวลาขับรถ คุณธนุมีปัญหาสายตาสั้นระยะไกลสองข้างไม่เท่ากัน ข้างขวามีสายตาสั้นอยู่ที่ลบเจ็ดจุดห้าศูนย์ไดออปเตอร์ และข้างซ้ายมีสายตาสั้นลบหกจุดห้าศูนย์ไดออปเตอร์ และยังมีเอียงร่วมด้วย สะดวกใช้แว่นสายตาสำหรับมองไกลมากกว่า เพราะไม่ค่อยได้มองระยะใกล้หรือทำงานระยะใกล้หรืออ่านหนังสือ ก็จะใช้วิธีถอดแว่นอ่านสะดวกกว่า ค่าสายตาไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง เพียงแค่เลนส์เดิมนั้นใช้งานมานาน ก็มีเป็นรอย ทำให้มองยากขึ้นไม่สบายตา จึงได้มาวัดสายตาและเปลี่ยนเลนส์ใหม่ เดิมใช้เลนส์ย่อบาง หนึ่งจุดหก วันนี้เลือกเป็นเลนส์ย่อบาง หนึ่งจุดหกเจ็ด เพื่อน้ำหนักที่เบาลง และได้เลนส์ที่บางขึ้นกว่าเดิมด้วย หากท่านใดสนใจวัดสายตาใช้บริการได้ที่ร้านหมอแว่นตาสาขาตลาดพุธ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ แปดโมงจนถึง หนึ่งทุ่ม แล้วพบกันที่ร้านหมอแว่นตาสาขาตลาดพุธนะคะ